Wichita Mountain นะอยู่ที่โอคลาโฮมาที่มีชื่อว่า forty feet ก็เป็นเส้นทางอันหนึ่งนะที่เส้นทางเดินป่าที่เขาจัดไว้ให้แล้ว ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะเพื่อจะเดินครบไม่ดูดู ดูด้านล่างนี่คือแบบ โอ้โหโหร้อนมาก
เดินเข้าไป
ร้อน
รูนั้นน่าอาจจะ
อาจจะเป็น
สี่สิบฟีตข้างใน
ตรงนู้นได้
น่ากลัว
เราไปเดินชมกันต่อเลยนะ ว่าตรงที่อะตอมชี้เมื่อกี้เนี่ยมันจะมีอะไรหรือเปล่า เดินไปเดินมาก็เริ่มสังเกตนะครอบครัวที่เดินมากับผมกับอะตอมเมื่อกี้ก็เริ่มหายไปแล้วนะ
เริ่มเงียบแล้ว
เออเริ่มเงียบ
หรือเราเดินผิดทาง
อันนี้ อาจจะเป็นไปได้แต่ไม่น่าใช่นะทางมันจะเป็นแบบกรวดแดงๆอย่างเงี้ยวันนี้เพื่อนเห็นถ้าเป็นทางเดินนะ เอาจริงผมไม่คิดนะว่าเด็กคนไหนเนี่ยสามสี่ขวบเนี่ยจะเดินครบนะเพราะว่าทางเนี่ยมันก็ค่อนข้างอันตรายนะครับก็ถ้าเดินมาเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมทุย <laughs> ถ้าเดินเนี่ยก็ต้องมีคนเนี่ยมาคอยดูแลนะครับเออใช่ <laughs> ทางนี่ก็ค่อนข้างขรุขระชันอยู่ ถือกระเป๋ากล้องมานี่คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะไปเดินอีกทางหนึ่งที่ผมได้พูดไปจะใช้เวลา สามสี่ ชั่วโมง แต่ว่าก็มาเดินนี้เขาบอกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะครบนะ แต่ผมกับอะตอมเนี่ย
แปลว่าใช่
เดินไป เรื่อยๆ
forty feet hole pretty sure
เออเนี่ยอะตอมก็เชื่อเหมือนที่บอกเมื่อกี้ตัวนี้น่าจะเป็น ไอ้รูสี่สิบปีโอเค เดี๋ยวผมลงไปแล้วเนี่ยค่อยถ่ายต่อนะ เพราะว่าตอนนี้น่าจะอันตรายอยู่ ภูมิใจจริงๆ แอดยี่ภูมิใจในตัวไอไหม
ยาก
<laughs> ดูถ้าพี่สาวดูคลิปนี้อยู่นะ ดู ถือว่า not bad นะสำหรับการเดินป่า ปกติเนี่ยเป็นคนไม่ชอบเดินป่า เท่าที่ดูผิวแล้วนะ ก็ขาวมากๆ <laughs> เป็นคนชอบเดินห้าง
แปลว่า trail ใช่ไหม
ทางเนี่ยมันบอกว่าไปทางนี้ แต่ผมกับตอมคิดว่าลงไปด้านล่างเนี่ยน่าจะมีอะไรให้ดูมากกว่านะ ก็เดี๋ยวลงไปด้านล่างกัน โอเค
มีคนเดินลงไป
มันน่าจะลงไปตรงน้ำที่มันเป็นน้ำตกได้เลยนะ
จะได้เหรอ
แอดยูรู้ไหมเขาบอกว่าน้ำตกเนี่ย ถ้าแบบ
มันก็เหมือนความรักใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่กำลังจะบอก เขากำลังบอกว่าน้ำตกเนี่ย ถ้ามันมีน้ำไหลอยู่สามารถดื่มได้ เพราะว่าจะฆ่าแบคทีเรียที่อยู่ตรงนั้น โอเค ทางลงไปนี่คือสุดๆ สุดจะหินนะครับ ก็เดี๋ยวเดินลงไปเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายต่อ ตอนนี้ก็อันตรายกลัวหน้าขมำพื้นนะ โอเค เดี๋ยวกลับมานะครับ โอเค ระหว่างเดินลงไปอยู่นะ ก็ทางนี้คือลื่นอยู่ แล้วก็เห็นไหมครับ มีคนทิ้งแพมเพิร์สเด็กแล้ว ไม่ควรนะ เอาจริงๆ ถ้าเรามาเดินป่าอะไรพวกนี้เราควรอนุรักษ์ป่าให้มากที่สุดนะ เพราะว่าของพวกนี้เนี่ยอีกหน่อยก็อยากให้เก็บให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้ดูนะ ก็ไม่ควรทิ้งของอะไรไว้อย่างนี้นะครับ ก็เนี่ยถ้าผม มีถุงอะไร <laughs> ผมก็อยากเก็บไปเลยนะ แต่ว่า ก็เนาะไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า โอเค ทางนี้ก็ค่อนข้างขรุขระ มีคนเนี่ยลงไปเล่นน้ำตรงน้ำตกด้วยนะ เห็นไหม ปึ๊บ มีคนไปเล่นน้ำตรงน้ำตก ชึบ
ยูว่าเข้าไปในหลุมได้ปะ
หลุมไหน
รูนั้น
รูตรงนั้น
น่าจะเข้าไปได้นะ
แต่ว่าเคยมีคนเข้าไปแล้วนะรูตรงนั้นอะ
ไอ้ว่าเดี๋ยวเขาก็เข้าไป
ตัวเนี้ยเออ
ไอ้ว่าเดี๋ยวเขาเข้าไปรอยืนดูเขาสักพักหนึ่ง
เออเป็นไปได้ อาจจะมีคนเดินเข้าไปนะ
หลบหลบแดดนะไปแคมปิ้งตรงนั้นกันแล้ว
ร้อนมากตอนนี้ โอเค เดี๋ยวหลบแดดก่อน การผจญภัยของแจ็คกี้กับแอตตอมนะครับ เดี๋ยวนี้ตอมนี่ก็ไม่ใช่แขกรับเชิญแล้ว พาตอมมาดูคลิป <laughs> อ่า เป็นไงเพื่อน สงบไหม
มา ไอกำลังดูอยู่ไอว่าเขาเข้าหลุมแน่นอนด้วยล้านเปอร์เซ็นต์
จริงๆ ขอแอบถ่ายเขานิดนึงนะคือ เห็นไหม น่าจะเดินเข้าหลุมที่อะตอมบอก ตัวนี้ก็มีน้ำ ผมว่าตอนคืนเนี่ยน่าจะต้องมีสัตว์อะไรเนี่ยมาดื่มน้ำตรงนี้แน่นอนนะ pretty sure pretty sure โอเค ก็เดินอีกน่าจะ เอาจริงมันไม่น่าสี่สิบนาทีอะน่าจะมากกว่า แถมเราเดินลงมาอะไรขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ด้วย เนี่ยไม่ค่อยมีใครกล้าเดินลงมานะ แต่พวกเราก็เดินลงมาเนี่ยมีคนอยู่บน โอเค เดี๋ยว ไปชมกันต่อเลยนะว่าผมกับอะตอมเนี่ยจะเดินลงไปหรือเปล่า แต่ดูแล้วก็ไม่น่าลงอ่ะ มันดู อัน
หลง
อันตรายจะลงเหรอ ก็เดี๋ยวดูนะ ผมน่าจะเข้าใจ พลังของเด็กที่นี่ผิดนะ เดินตามมาเกือบทันแล้วนะครับ <laughs> แต่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เมื่อกี้ผมกับอะตอมเดินลงไปด้านล่างนะ ปีนขึ้นมาก็ เหนื่อยอยู่พอสมควร ขึ้นมาอีกทีก็เจอเด็กโบกมือให้นะ น่ารักมาก อู้ตรงนี้ก็ ต้นไม้หนามเยอะอยู่ ไอ้ว่าถูกแล้วนะ แต่แค่แบบอื้อหือหนามเยอะ วู้หลอดหลอด โอเค เดินกันต่อเลยนะ เมื่อกี้กะจะเดินลงไปด้านล่างเลยเดินเลยอีกนิดนึง แต่ว่าทางมันชันมาก ก็เลยกะจะตัดสินใจหาทางลงไปใหม่ เพราะดูแล้วมันดูสวยมากจริงๆ ก็เดี๋ยวรอไปถ่ายรูปลงด้านล่างนะ โชคดีไม่ได้ใส่ hoodie มาเนี่ย ร้อนมาก ถ้าคลิปหน้าเพื่อนๆเห็นผมตัวแดงๆดำๆก็ไม่ต้องตกใจนะ มาเดินป่า <laughs> ร้อนจริง โอเค ตอนนี้ผมกับตอมดูเหมือนจะเจอทางลงแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพยายามลงตรงนี้ไปตรง แม่น้ำด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวว่าผมเนี่ย ลงไปถึงด้านล่างแล้วก็เดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆดูนะว่าเป็นยังไง ค่อนข้างอันตรายครับทางเดิน <laughs> โอเค เดินไปเดินมาลงมาตอนจบก็ลงมาด้านล่างแล้วนะครับ เมื่อกี้มีอะตอมมาช่วยให้ผมลงมาได้ เออซ่าเป็นไงอะตอม
สนุกครับ
สนุกเนาะ วันอาทิตย์ออกมาเดินเล่นอย่างนี้ก็สนุกดีนะ
ดีกว่าอยู่บ้านที่ไม่มี Wi-Fi
<laughs> ตอนนี้บ้านไม่มี Wi-Fi ออกมาเดินป่า เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็สวยมากพอสมควร ก็ดูดีมากครับ ก็อีกนิดนึงก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้พวกเขาเนี่ยเล่นเสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินลงไปดูด้านล่างนะว่าเป็นยังไง อากาศดีมาก แต่ถ้าแดดเบากว่านี้นิดนึงจะดีกว่านี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวพอมีเวลาเดี๋ยวลงไปด้านล่างนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น <laughs> ตอนนี้นะเราก็ได้ลงมาด้านล่างตรงน้ำตกในที่สุด ก็เห็นไหม น้ำตกลงไป อะตอมอยู่นั่น ก็เดี๋ยวไปเดินดูเลยนะครับ ว่าตรงนี้มีอะไรต่อ อู้หล่าล่า ก็ตรงนี้เนี่ยดูสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้ลื่น อ๋อโอเค ก็น่าจะต้องเก็บกล้องก่อน ดูจากหินแล้วนี่คือหินนี่ smooth มากๆนะครับ ก็ไม่อยากเสี่ยงเนาะ เออ ตัวนี้ก็สวยดี โอ้ทิวทัศน์ สวยจริงๆ โอเค เดี๋ยวผมขอเดินลงไปด้านล่างก่อนนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ข้างๆน้ำตกแล้ว ลงมาปลอดภัย นะครับ ไหนมาสัมผัสน้ำที่นี่หน่อยไหนๆก็ถึงแล้วนะครับ อึบชึบ อ่าน้ำเย็นเจี๊ยบ เย็นสบายนะครับ อยากเอามาล้างหน้าเลยแต่ว่า ก็เนาะ <laughs> โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเดินลงไปต่ออีกนิดนึงนะ ก็ใกล้ถึงแล้วด้านล่าง ตอนนี้ก็อยู่ด้านล่างแล้วอย่างที่เห็น ตอนนี้นะเราก็กำลังเดินเข้ารูนะครับ ว่ารูเป็นยังไง <laughs> ไอตอนส่ายหัวมาเมื่อกี้ไปเข้าไปดูแล้ว
เดินไปดูดิ
นะ
เราเข้าไม่ได้นะทำแจ็คโคตรเล็กอ่ะ
โอ้ <laughs> รูอยู่นี่อะ เล็กจริง เล็กจริงไหนตอนเมื่อกี้เข้าไปความรู้สึก มา
เจอแต่ขยะ
มาพูดกับกล้องหน่อยความรู้สึกเป็นไงครับ ตอนเข้าโฟร์
เจอแต่ขยะมนุษย์
ขยะมนุษย์เหมือนที่ผมบอกนะครับห้ามทิ้งแพมเพิร์สนะครับ เด็ก
มีถุงเท้าด้วย
ๆ โอ้แม่น้ำ
ไป
ไหนแอดล้างหน้าเร็ว
อยากล้างหน้าเหมือนกันนะเนี่ย
แอดก็อยากล้างหน้าเหมือนกัน มันดูดีมากอะน้ำอะน่า ไหนไหนไหนก็ไหนไหน
ล้างหน้าเลยแจ็ค
ฮะ
ล้างหน้าเลย
ไม่เอาอ่ะ มันมีอะไรเขียวๆด้วยอ่ะตะไคร่น้ำอ่ะมึง <laughs> ก็น้ำเย็นสบายนะ
น่าเล่นมาก
โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะ เราก็เดี๋ยวกลับ ขึ้นไปด้านบนได้แล้ว ผมว่าก็เดินหมดแล้ว
แต่รู้สึกว่านี่มันแบบคนละวายกับน้ำตกไทยปะ
โอ้โห ใช่พลบายแอดสงสัยจริงๆเด็กลงมาได้ไงวะ สี่ขวบ
พ่อแม่น่าจะอุ้มมึง
อย่างเก่ง เขาบอกเลยเก่งจริง
ไปวนกลับขึ้นไป
ๆ เดี๋ยวตอนนี้เราเดินกลับขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมนะ โอเค หลังจากเมื่อกี้อยู่ด้านล่าง ตรงนี้ แล้วก็เมื่อกี้นั่งรอคนอยู่ตรงนี้ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะ เหมือนที่ผมกับอะตอมได้ เดาไว้ไม่มีผิดก็ขึ้นมาจาก หินตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นแล้วก็ขึ้นมาใหม่ตรงนี้ มาถึงตรงนี้ จริงๆ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเดินขึ้นไปข้างบนต่อนะครับ ทางเริ่มโอเคแล้ว ถือกล้องคุยได้ เมื่อกี้คือแบบ โอ้โห <laughs> สะทุนมาก เดิน เอาจริงเดินยากกว่าป่าไทย ที่นี่แบบอันตรายอยู่มันแล้วแต่แบบเราจะเดินเลยอะแต่ว่าก็เดินได้ง่ายนะ ตอนนี้ตอมนี่ ชิลอยู่นะครับพระเอก เอ็ม วี อีกแล้วนะครับไหนผมขอไปนั่งตรงนู้นด้วย เสื้อ เอื้อเอื้อ
ระวังตรงนี้เป็นเหวเลย
<laughs> ผมขออยู่ตรงนี้มาดึง <laughs> เห็นลงไปที่ โอ้โห เป็นเหวนะครับ ก็ขอชิลอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายต่อ ตอนนี้ก็มานั่งแกว่งขากับอะตอมนะ ก็นี่มองลงไปด้านล่างก็เป็นเหว เสียวจริงๆ แต่จริงๆนะ ที่ผมมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามาที่นี่เนี่ยก็คุ้มนะ ขับมาสองชั่วโมงกว่ามาเสพบรรยากาศ เพราะว่าไหนๆเดี๋ยวกลับไปที่ไทยก็ไม่น่ามาได้เดินอย่างนี้แล้วล่ะ เต็มสิบเท่าไหร่อะตอม
แปด
แปดเออผมก็ให้ประมาณนั้น
ถ้าถ้าที่เราจะเดินตอนแรกเปิดอ่ะ
เออเพราะว่าที่เราจะเดินตอนแรกดูสวยกว่านี้ แต่นี่ สี่สิบ ฟีตมันดูแบบไม่ค่อยมีอะไรแต่ก็สวยแล้วล่ะ <sighs> ก็โอเค ดื่มด่ำกับบรรยากาศต่อไป เดี๋ยวเดินตรงนี้เสร็จก็น่าจะเดินกลับแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เดินมาประมาณชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงแล้วเนาะ เออ ก็แค่นี้แหละ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะ ลมแรงมาก ก็เมื่อกี้นะ จะให้เพื่อนๆดู เนี่ยผมกับตอมนั่งอยู่บนต้นไม้ตรงเนี้ย แล้วก็รีบเดินกลับมา ตอนนี้เราก็อยู่ฝั่งเดิมแล้ว เหตุผลที่เราไม่ได้เดินข้ามฝั่งนั้นนะ เพราะมันจะมีแม่น้ำข้ามไปตรงที่จอดรถเราก็เดินไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องเดินกลับมาตรงนี้ใหม่เหมือนเดิม ก็ตอนนี้เดี๋ยวเดินกลับแล้วนะ ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับแล้วนะ ผมก็คิดว่ามันมีเท่านี้แหละครับสำหรับคลิปวิดีโอในสัปดาห์นี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ กับคลิปของผมที่ Jacky Lam นะครับ และก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีนะครับในสัปดาห์หน้านะครับผม ในสัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปไหนหรือว่าทำอะไรนะ ก็คอยติดตามดูนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ โชคดีครับ